สวัสดีครับ ชื่อเจ้าสัวพรพวิทย์ทวีพานิชนะครับ อายุ 28 ปีครับ ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์ฝั่ง Creative Production อยู่ครับ ส่วนใหญ่จะทำเป็นมิวสิกวิดีโอแล้วก็ Exhibition ครับ นิสัยส่วนตัวก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างชิลๆครับ สบายๆ แล้วก็งานในอดิเรกเรียกว่าเป็นงานหลักเลยก็ได้ เพราะว่าผมเลี้ยงสุนัขครับหนึ่งคนครับ ก็อยู่กับเขาทุกวันแทบจะตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลย อันนี้คือชีวิตประจำวันผมเลย ตอนนี้โสดมาแล้วประมาณ 6 เดือนครับ ผมชอบคนที่เขารู้ตัวเองว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร เขาอยากทำอะไร คงจะเป็นคนที่พร้อมที่จะปรับตัวไปด้วยกัน แล้วก็ รักสัตว์ครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อเจ้าสัวนะครับ
ค่ะ
ผมขอทำความรู้จักทีละคนนะครับ เริ่มจากคนแรกเลยก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อนุ้ยค่ะ
หน้ากากนี้วาดเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะวาดเอง
วาดเป็นรูปอะไรบ้างเหรอครับ เห็นแบบหลากหลายมาก
ก็อันนี้จะเป็นว่าสิ่งที่ชอบอะค่ะชอบกินชาเขียวแล้วก็นุ้ยเป็นลูกครึ่งจีนค่ะก็จะวาดธงจีนแล้วก็เป็นคนชอบดูซีรีส์จีนชอบอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็จะมีพวกเป็นงานอดิเรกของนุ้ยก็เนี่ยจะมีไมค์ใช่ไหมนุ้ยชอบร้องเพลงแล้วก็มีรองเท้าก็คือนุ้ยชอบเต้นค่ะอะไรแบบนี้
มีเครื่องหมายแซดๆด้วยนี่คือชอบนอนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะชอบนอนค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ คนที่สองเลยครับ
ค่ะ ชื่อฟาริดานะคะเป็นลูกครึ่งอิหร่านค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
มีแต่ลูกครึ่งกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
หน้ากากที่วาดมา ขอเดาก่อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โคนันหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ชอบดูโคนันมากเลยค่ะ <laughs> แล้วคุณเจ้าสัวชอบดูการ์ตูนเรื่องไหนคะ
ถ้าอยู่ใกล้ๆกันก็ดราก้อนบอลครับ แล้วก็ชอบดูทอมแอนด์เจอรี่ด้วยครับ
อ่าโอเคค่ะ
คนต่อไปได้เลยครับ
สวัสดีค่ะชื่อดีมค่ะ
โอ้ วาดเก่งเหมือนกันนะครับ <laughs> อันนี้คือสนูปี้ใช่ไหมครับ
ค่ะที่ว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกไปค้นใน Google แล้วแบบเฮ้ยมันเป็นแบบว่าทิวทัศน์ที่แบบขึ้นมาอันแรกแล้วเราถูกใจเราชอบอะไรที่มันน่ารักน่ารักเฉยๆก็เลยแบบลองวาดดู ใช่
อืมอันนี้ลองวาดเล่นๆใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่า
โอเคครับ
ค่ะ
ชื่อนุ้ยนะคะอายุ 23 ปีค่ะเป็นฟรีแลนซ์แดนเซอร์ค่ะ
ฟาริดานะคะหรือว่าเรียกสั้นๆว่าฟาก็ได้ค่ะอายุ 22 ปีนะคะเป็นนักแสดงอิสระค่ะ
ดีมอายุ 25 ปีค่ะ เป็นนักเขียนอิสระค่ะ
ค่ะก็ก่อนจะตอบคำถามนะคะก็ขออนุญาตถามนะคะว่าทำไมถึงชื่อเจ้าสัวคะแบบชื่อแปลกมากไม่ค่อยได้ยินใช่
อันนี้อยากรู้ อันนี้อยากรู้อันนี้อยากรู้
ผมก็เพิ่งทราบได้ไม่นานเองครับว่าทำไมถึงชื่อเจ้าสัวจริงๆที่บ้านอ่ะ ถ้ารุ่นพ่ออ่ะเขาจะชื่อจอจานกันหมดเลยแล้วเหมือน
อ่า
ช่วงนั้นช่วงที่คุณแม่ท้องอะครับมีละครเรื่องหนึ่งครับที่เป็นแบบเรื่องราวเกี่ยวกับคนทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งตัวละครที่เด่นเขาอะครับเป็นเจ้าสัว
อื
แล้ว
ม
คุณปู่อะชอบดูเรื่องนั้นมากครับแล้วก็แบบอยากให้โตมาแล้วก็แบบมีความพยายามแล้วก็ดูเป็น character เดียวกันกับตัวละคร นั้นครับก็เลยให้ชื่อว่าเจ้าสัว
ชื่อเท่มากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs>
คำถามที่หนึ่งที่จะถามทั้งสามคนนะครับผมเป็นคนที่รักสัตว์ครับแล้วก็มีไม่เรียกว่าสัตว์เลี้ยงเรียกว่าลูกสาวเลยดีกว่ามีลูกสาวเป็นน้องหมาพันธุ์ชเนาเซอร์อยู่หนึ่งคนครับชื่อโคซี่นะครับเลี้ยงมาได้2 ปีแล้วครับ แล้วทีเนี้ยด้วยความที่ผมติดเขามากเลยเวลาทำกิจวัตรประจำวันหรือว่าออกไปทำกิจกรรมข้างนอกหรือแม้กระทั่งการนอนเนี่ยก็อยู่ด้วยกันตลอดครับซึ่ง มันก็เคยเกิดเหตุการณ์ที่ว่า ผมนัดกันกับความสัมพันธ์ครั้งเก่าที่จะไปเที่ยวกันหรือว่าออกไปข้างนอกกันแล้วที่นั่นไม่สามารถให้สุนัขเข้าได้ ก็เลยแบบทำให้เราก็ต้องยกเลิกกันไปแล้วเราก็เลยไม่ได้มีโอกาสที่จะไปที่ที่เราอยากจะไปกันอีกอะไรเงี้ยเหมือนพอมันไปไม่ได้ไปไม่ได้ก็เลือกที่จะไม่ไปดีกว่าก็เลยไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ไปนัดทำกิจกรรมร่วมกัน เลยอยากถามว่าถ้าสมมติว่าเราได้ทำความรู้จักกัน แล้วครั้งต่อๆไปเราต้องไปทำกิจกรรมร่วมกัน การที่มีเขาไปด้วยในแทบจะทุกๆกิจกรรมเนี่ยมันจะเกิดปัญหาไหมหรือว่าคุณมีความคิดเห็นยังไงหรือมีวิธีแก้ยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ ก็เริ่มต้นที่คุณนุ้ยเลยก็ได้ครับ
นุ้ยเป็นคนชอบน้องหมาอยู่แล้วค่ะแล้วรู้สึกว่านุ้ยชอบนะผู้ชายรักสัตว์รักสุนัขอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เขาจะดูเป็นคนที่มีความอ่อนโยนด้วยความที่เราชอบอะไรเหมือนกันนะคะมันก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไร ถึงแม้ว่ามีปัญหาในการที่แบบว่าน้องอาจจะเข้าตรงนี้ไม่ได้แล้วก็แก้ปัญหาในการที่เราก็อยู่บ้านก็ได้หรือว่าเราจะไปคาเฟ่มาหรือไปตรงไหนก็ได้ที่น้องสามารถเข้าได้เพราะว่าอย่างที่คุณเจ้าสัวมีน้องใช่ไหมคะก็คือรักเหมือนลูกสาวถ้าเกิดสมมติ หนูมีแฟนแล้วแฟนรักสุนัขรักสัตว์แล้วก็คือเขาก็เหมือนเป็นลูกสาวของเราเหมือนกันนะคะก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
งั้นไปต่อที่คุณฟาริดาเลยได้ครับ
ค่ะออกตัวเลยว่าก็เลี้ยงหมามาเยอะเหมือนกันแล้วก็ชอบสัตว์เลี้ยงมากๆเลยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติเกิดเหตุการณ์ที่ว่าแบบ น้องไม่สามารถเข้า location ตรงนั้นได้วิธีแก้ปัญหาของฟ้าคือฟ้าจะหา location ที่แบบน้องเข้าไปได้แล้วคือมีความรู้สึกว่าเหมือนน้องหมาหรือน้องแมวอ่ะไม่ใช่แค่แบบแค่สัตว์เลี้ยงเหมือนเขาก็แบบเป็นลูกของเราเหมือนกันอะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบ เราไปไหนมาไหนเขานี่ก็จะยินดีที่จะแบบ อยากให้มีน้องด้วยบางทีน้องก็ฮิวใจเราได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
เลี้ยงสุนัขมาเยอะไหมครับเคยเลี้ยงมากี่พันแล้วครับ
ประมาณ3ตัวค่ะ
โอ
ก็จะมีปักมีพันทางแล้วก็จะมีเหมือนผสมหมาป่านิดนึงอะไรแต่ว่าน้องเสียหมดแล้วแต่ว่าปัจจุบันนี้เลี้ยงน้องแมวค่ะแต่ว่าก็จะมีแผนรับน้องหมามาเลี้ยงเพิ่มเหมือนกัน
้ อืมครับขอบคุณนะครับต่อไป
ค่ะ
ที่คุณดีมเลยก็ได้ครับ
โดยส่วนตัวแล้วดีมเป็นคนที่ชอบวางแผนก่อนที่จะออกไปทำอะไรข้างนอกอ่ะ ดีมก็จะวางแผนไว้เลยว่าเราจะไปที่ไหนที่นั่นเขาต้อนรับน้องไหม
แต่ว่า basic คือไม่ได้เป็นคนที่ แบบว่าเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วถูกไหมครับหรือว่าเคยเลี้ยงอยู่หรือตอนปัจจุบันนี้เลี้ยงอยู่ไหมครับ
ตั้งแต่เด็กดีมเลี้ยงน้องหมามาโดยตลอดค่ะ
อืม
มีช่วงที่โตขึ้นมาประมาณมหาลัยดีมเลือกที่จะเลี้ยงแมวแทนเพราะว่าหอพักดีมเขาไม่ได้รับสัตว์เลี้ยงที่แบบเสียงดังอะไรเงี้ยดีมก็เลยเลี้ยงน้องแมวเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าตอนนี้น้องอยู่บ้านย่าแล้วค่ะ
อันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานแล้วครับผมเป็นคนที่พออยู่ในช่วงเวลาทำงานแล้วอ่ะผมจะไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์เลย เรียกว่าแบบเหมือนวางทิ้งไปเลยแล้วก็ไม่ได้สนใจคือจะเล่นก็ต่อเมื่อมันมีจำเป็นต้องใช้ ในการทำงานครับบวกกับด้วยความที่เป็นฟรีแลนซ์เนาะอยู่ในฝั่ง production ด้วยก็เลยจะทำงานไม่ค่อยเป็นเวลาเท่าไหร่ครับไม่ค่อยจะตรงกับคนอื่นเขาเท่าไหร่เลยอยากสอบถามว่าเรื่องนี้จะเป็นปัญหากับความสัมพันธ์ไหมแล้วก็ทั้งสามท่านคิดว่าจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงบ้างครับ เริ่มที่คุณฟาริดานะครับ
ค่ะถ้าเป็นเรื่องแบบไม่จับโทรศัพท์เนี่ยก็เข้าใจได้เพราะว่าเวลาไปทำงานฟ้าก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันค่ะเพราะว่าแบบทำฟรีแลนซ์เหมือนกันด้วยก็เลยเหมือนอาจจะแบบทำงานไม่ค่อยเป็นเวลาเดี๋ยวทำงาน week กับเช้าบ้างหรือไม่อาจจะทำงานคิว night บ้างอะไรก็อาจจะแบบก็เข้าใจได้ค่ะ
เป็นคล้ายๆกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์สมมุติว่าเราได้รู้จักกันต่อไปเราจะได้คุยกันบ้างไหมครับ
ก็ มันก็ต้องมีเวลาคุยกันบ้างค่ะแต่ว่า
อืม
เวลาเล่นโทรศัพท์ของหนูจะเป็นเวลาที่แบบเลิกงานแล้วจริงๆคือเวลาแบบกลับบ้านไปแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วแบบเวลาพักผ่อนเลยนั่นแหละคือเวลาเล่นโทรศัพท์ของหนูแต่ถ้าเกิดแบบอยู่ในเวลางานหนูก็จะไม่ค่อยตอบแชทถึงจะมีเล่นบ้างแต่ก็จะน้อยมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับไปต่อที่คุณดีมเลยนะครับ
การที่เราไม่ได้โทรศัพท์ในเวลาทำงานอ่ะมันไม่ได้เป็นปัญหาหรอกค่ะแต่ว่าก่อนที่จะเริ่มงานก่อนที่จะต้องทำอะไรสักอย่างยังไงก็ต้องแบบมีการทักมาบอกบ้างว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปทำงานก่อนนะอะไรเงี้ยให้เรารู้สึกว่าเธอและเรายังสำคัญต่อกันและกันถึงแม้ว่าจะต้องหายไปในระหว่างวันแต่ก็ยังรู้ว่าเออเธอยังอยู่นะเธอไม่ได้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ฉันแค่แบบว่าหาเวลามานั่งทำงานเฉยๆก็เลยไม่ได้จับโทรศัพท์พอมีเวลาว่างแล้วก็ค่อยทักมาหาว่าเออกินข้าวหรือยังทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่า เราไม่ได้จับโทรศัพท์เลยทั้งวันนะแล้วแบบว่า ปล่อยให้อีกคนนึงรอหรือว่าหายไป ยาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เอานะแบบอาบน้ำแป๊บแล้วหายไป3 ปีเลย
อันนั้นก็ไม่ไหวนะคะดีมก็คงไม่ไหวเหมือนกัน
อืมงั้นก็แสดงว่าถ้าเกิดสมมติว่าผมต้องไปทำงานอย่างเงี้ยซึ่งแบบบางทีมันระยะเวลามันอาจข้ามวันไปอีกวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าผมได้บอกกันไว้ก่อนแล้วคุณก็จะโอเคใช่ไหมครับ
ค่ะก็โอเคค่ะแล้วก็ถ้าแบบว่าสมมติเหนื่อยจากงานมีเวลาว่างก็คอคุยกันก็ได้สัก1 ถึง 2 นาทีอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆก็รู้ว่าเฮ้ย ฉันว่างแค่นี้นะแต่ว่าฉันยังโทรหาเธออยู่อะไรอย่างงี้ค่ะ
ให้เห็นหน้าสักหน่อย
อืมให้เห็นหน้าสักหน่อยก็ยังดี
ใช่ค่ะให้ชื่นใจ
ผมยังไม่ได้เห็นหน้าใครเลยครับ
ไปไหน เดี๋ยวก็ได้เห็นค่ะนะ
เดี๋ยวก็ได้เห็น
เดี๋ยวก็ได้เห็นค่ะ
โอเคครับต่อที่คุณนุ้ยนะครับ
ที่สองคนพูดมาก็จริงๆมันก็เป็นปกติ common sense นะคะก็คือคล้ายกันเลยเป็นคนชิวๆง่ายๆสบายๆแล้วก็อย่างเวลามีแฟนก็จะติดแฟนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เราก็เข้าใจอะค่ะเพราะว่าเราโตกันแล้วทุกคนมีหน้าที่การงานที่แบบว่าอ่ะคนนี้อาจจะทำสายนี้สายนี้อะไรมันก็อาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะก็แค่ขอให้บอกอะค่ะก่อนไปทำงานหรือว่าเธอจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ต้องบอกทุกอย่างนะคะอันนั้นก็แบบไปรบกวน
ใช่
privacy เกินอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็
ใช่
อาจจะแค่บอกเออเราเลิกกันแล้วนะเธอวันนี้เราทำงานหรือทักมาบ่นก็ได้นะเอ้ยเธอเราทำงานเหนื่อยมากวันนี้เราเจอนู่นเราเจอนี่อะไรแบบปกติเลยเพราะนุ้ยชิวๆได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ
โอเคครับ อันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งเก่าครับคือ เหมือนเราตกลงกันได้ด้วยดีว่าจะแยกกันใช่ไหมครับแล้วก็ด้วยความที่ผมและเขาทำงานอยู่ในสายงานใกล้ๆกันซึ่งมันมีโอกาสที่ในอนาคตเนี่ยจะได้กลับมาร่วมงานกันหรือว่าได้เจอกันอีก ก็เลยอยากถามทั้งสามท่านว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจริงๆ ทั้งสามท่านจะคิดยังไงแล้วก็ มีข้อแก้ไขยังไงบ้างครับถ้าเกิดมันเป็นปัญหาขึ้นมา ครับ เริ่มต้นที่คุณดรีมได้เลยครับ
ดีมขอถามก่อนนะคะว่าเจ้าสัวจะบอกดีมหรือเปล่า
บอกครับ
ถ้าคุณเจ้าสัวเลือกที่จะบอกดีมก็โอเคแล้วมันก็เป็นการทำงานดีมเลยแบบว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากหน้าที่ใครหน้าที่มัน
อืมใช่
ถ้าอย่างนั้นผมสามารถเป็นเพื่อนกับเขาที่นอกจากการเป็นเพื่อนร่วมงานนอกจากการทำงานได้ไหมครับ
อืม ดีมขอแบ่งเป็นสองกรณีแล้วกันค่ะ กรณีแรกดีมก็จะโอเคเพราะว่าดีมเชื่อใจคนของดีมในระดับหนึ่ง แล้วก็ถ้าเขาจะเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าเราก็ไม่ได้ถือเพราะว่าเขาชัดเจนว่าเป็นเพื่อนแต่ กรณีที่สองถ้าคุณเจ้าสัวและแฟนเก่าของคุณเจ้าสัวติดต่อกันมากเกินกว่าคำว่าเพื่อนทางนั้นดีมอะจะเริ่มรู้สึกไม่โอเคแล้วก็ดีมพร้อมที่จะไปทันทีค่ะ
น่ากลัวเหมือนกันนะ
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ไม่มันคือความชัดเจนของความสัมพันธ์เนี่ยค่ะเราแบบว่าจะได้ไม่เสียเวลากันทั้งคู่
ขอบคุณมากครับครับโอเคครับไปต่อที่คุณนุ้ยได้เลยครับ
ค่ะ คนเก่าก็คือคนเก่าเรื่องงานก็คืองานค่ะแล้วแบบว่าเป็นสายงานใกล้ๆเคียงกันใช่ไหมคะคือ community นี้มันก็แบบไม่ได้กว้างอยู่แล้วยังไงมันก็ต้องมีโอกาสที่วนมาเจอกันไม่ว่าจะกี่ครั้งแต่นึกว่ามันไม่ใช่ปัญหาเนาะหรือว่าจะเป็นเพื่อนกันได้ก็ได้ค่ะแต่แค่แบบว่ามันต้องมีการแบบแบ่ง
ค่ะ
limit บ้างอะค่ะไม่ใช่ว่าเอ้ยทักหาตลอดเวลาเลยอันนี้ก็เกินใช่อันนั้นนุ้ยก็อาจจะไม่โอเค ค่ะก็อันนี้ขอถามนะคะว่าแบบไม่ทราบว่าคุณเจ้าสัวแบบเพื่อนเพื่อนน้อยหรือเปล่าคะแล้วก็เลยแบบ สามารถเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แรงมาก
อ๋อผมไม่ต้องตอบ <laughs> ผมรับสภาพไปดีกว่า โอเคครับ ต่อที่คุณฟาริดานะครับ
ฟ้ามีความคิดเหมือนคุณนุ้ยกับคุณดีมค่ะที่คุณดีมบอกว่าขอแค่ทักมาบอกว่าเออเดี๋ยวงานนี้เจอกับแฟนเก่านะมันเป็นงานต้องเข้าใจต้องแยกแยะนี่ก็คิดเหมือนกันว่ามันก็เข้าใจได้เพราะว่าวงการเรามันก็ตามที่บอกไปคือมันแคบมากมันก็มีโอกาสเจออาจจะแบบไม่ใช่แค่งานนี้งานเดียวด้วยมันก็ยังมีอีกหลายงานแต่ก็ เข้าใจได้แต่ถ้ามันเกินเลยแล้วกลับไป return กันใหม่นี้ก็ถอยออกมาเหมือนกัน ค่ะ
เป็นเรื่องใหญ่สำหรับผู้หญิงเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ อยากจะถามคุณเจ้าสัวกับว่าถ้า ฟาเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าเหมือนกันอะไรเงี้ยคุณเจ้าสัวคิดยังไงคะโอเคหรือเปล่า
เหมือนโดนเอาคืนเลย <laughs> ผมว่าถ้ามันเป็นประเด็นที่ผ่านการคุยกันทำความเข้าใจกันมา
<laughs>
พอสมควรแล้วมันเข้าใจได้นะผมว่าผมก็น่าจะต้องโอเคครับ เพราะว่าแบบจริงๆแล้วมันก็ตอบยากเนาะเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องแฟนเก่าแต่ว่า ยังไงก็ยังเคารพสิทธิแล้วก็เคารพการตัดสินใจของอีกฝั่งหนึ่งแต่ถามว่าถ้า ไม่เป็นดีกว่าไหมมันก็อาจจะไม่มีปัญหาในระยะยาวมากกว่าอยู่แล้ว ยากจัง โอเคครับ ก็สำหรับสองคนที่ผมอยากจะพูดคุยทำความรู้จักต่อนะครับ ก็คือ คนแรกคุณดีมครับ แล้วก็ คุณฟารีดาครับ ขอโทษครับ
รู้สึกว่าเรื่องที่แบบว่าเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าหรือทำงานกับแฟนเก่าอันนี้ความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันอะค่ะใช่เขาอาจจะด้วยความมุมมองของผู้ชายกับมุมมองของผู้หญิงมันต่างกันด้วยอะค่ะตอนนี้เราก็ตอบว่าเออเราอาจจะโอเคแต่แบบพอจริงๆก็มันก็อาจจะไม่โอเคก็ได้ใช่
คุณนุ้ยมีนิสัยคล้ายๆกับผมพอเหมือนคล้ายกันมากๆเราอยากเรียนรู้ว่าแล้วถ้าคนที่เขามีนิสัยหรือความคิดแบบอื่นเนี่ยเขาจะคิดยังไงกับสถานการณ์ต่อๆไปผมก็เลยอยากลองรู้จักกับอีกทั้งสองท่านมากกว่าครับ
คำถามที่จะถามต่อไปนี้มันเป็นคำถามที่เจอจากตัวเองโดยตรงเลยแล้วก็โดนบ่อยมากๆค่ะก็คือ จากคนเก่าๆที่เป็นคนคุยหรือว่าจากคนรักเก่าอะค่ะ เขาจะบอกว่าตัวฟาเนี่ยไม่ได้หน้าตาสวยหรือน่ารักเหมือน beauty standard ของคนไทยอะค่ะ ด้วยความที่เป็นคนชอบแต่งตัวแฟชั่นนะคะแล้วลุคของหนูคือเป็นผู้หญิงผมสั้นดู แรงๆดูเปรี้ยวๆเวลาแบบไปเดินกับผู้ชายบางคนเขาก็จะบอกว่าหนูดูแบบดูไม่น่ารัก ดูเหมือนแบบเขาไม่สามารถปกป้องหนูได้เหมือนดูเหมือนหนูจะไปปกป้องเขามากกว่าอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเวลายืนข้างๆหนูผู้ชายจะดูแบบไม่ค่อยมั่นใจเขาอยากได้ผู้หญิงที่แบบน่ารักน่าทะนุถนอมแต่งตัวเรียบร้อยแต่งตัวน่ารักแบบแบ๊วๆอะไรเงี้ยซึ่งทางนั้นมันไม่ใช่ทางหนูซึ่งแบบที่หนูมั่นใจคือหนูมั่นใจแบบนี้หนูเลยอยากจะถาม คุณเจ้าสัวว่าถ้าเกิดแบบ หนูแต่งตัวแบบนี้ลูกคนนี้แบบไปเที่ยวด้วยจะโอเคไหมคะ
เรื่องสไตล์ส่วนตัวของคุณฟารีดาเนาะครับผมรู้สึกว่านี่มันแบบ มันเป็นยุคที่ทุกคนเขากล้าเป็นตัวเองกันแล้วอะ
ใช่
แล้วก็เราก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วที่จะมาแบบว่ายังไม่รู้ตัวเองอยู่ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไร
ใช่
เพราะฉะนั้นการที่เขารู้ตัวตนของเขาว่าเขาชอบอะไร แล้วเขาอยากทำแบบไหนผมว่าเราก็ไม่ควรจะไปห้ามหรือไปคอมเมนต์ในทางที่ไม่ดีอะเราส่งเสริมกันดีกว่า
ค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันไม่เหมาะสมกับสถานที่หรือว่ามันมีอะไรที่มันผิดปกติหรือมันไม่ควรอย่างเงี้ยผมว่าอย่างนั้นอะ เราแนะนำกันได้เราบอกกันได้
ค่ะ
รู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วมันไม่ได้ดูแบบแปลกประหลาดอะ แล้วก็ถึงจะแปลกประหลาดแต่ว่ามันโอเคกับสถานการณ์ตรงนั้นมันก็ไม่มีปัญหาอะไรครับถ้าสมมุติว่าเราต้องไปสวนสาธารณะกันอะถ้าคุณใส่ส้นสูงมาอย่างเงี้ยหรือส้นตึกมามันก็จะทำให้เดินลำบากมันก็จะ
ค่ะ
ไม่ถนัดถูกไหม ให้มันแบบเข้ากับสถานการณ์ตรงนั้น
ค่ะค่ะ
เกริ่นก่อนนะคะว่าดีมรักครั้งเก่าดีมเคยถูกนอกใจมา ดีมเลยมีกำแพงในด้านการคบหากับใครสักคนอยู่ สิ่งที่ดีมเจอมาคือเป็นตอนช่วงมหาลัยค่ะ ตอนนั้นคบหากับคนคนหนึ่งได้1 ปี เป็นช่วงวันครบรอบพอดีที่ดีมได้รู้ว่าเขาได้มีการพูดคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเขาเจอกันจากการเล่นเกมค่ะ และทีนี้เขาก็เหมือนแลกคอนแทคกันแล้วก็คุยกันอยู่เสมอ ตอนนั้น ดีมไม่แน่ใจว่าเขาคุยกันมานานแค่ไหนแล้ว แต่ว่าดีมรู้เพราะว่าตื่นขึ้นมาในตอนกลางคืนเราได้ยินเสียงแชทดีมก็เลยเข้าไปดูแล้วเขาก็แบบว่ามีการตั้งชื่อให้กันและกันเรียกกันอะไรแบบนี้ แล้วก็มีการโอนเงินให้กันและกันไปแล้วเรียบร้อย ซึ่งดีมไม่รู้นะว่าความสัมพันธ์ของเขาอะถึงขนาดไหนแล้ว ดีมรู้แค่ว่าเขาเริ่มที่จะทำแบบนี้แล้ว หลังจากนั้นดีมก็เลย เฟดตัวออกมาค่ะ แล้วก็โสดจนถึงปัจจุบัน ค่ะ
อย่าร้อง
คนรอบตัวรู้ไหมครับหรือว่าคนรอบตัว รู้แต่ปิดบังยังไง
ดีมคิดว่าทางฝั่งเพื่อนเขาอ่ะน่าจะรู้ แต่ว่าเขาไม่ได้แบบว่าสนิทกับดีมที่จะบอกได้ ดีมเลยแบบมารับรู้ด้วยตัวเองมากกว่า ส่วนเพื่อนของดีมอ่ะไม่มีใครรู้ เพราะว่าพวกเขาไม่ได้ชอบ แฟนของดีมอยู่แล้วค่ะประมาณนี้ ค่ะดีมก็เลยอยากทราบว่าคุณเจ้าสัวเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มั้งไหมแล้วก็ มีวิธีรับมือกับเหตุการณ์นี้ยังไงค่ะ
ก็มีอยู่บ้างครับ เพื่อนกันทั้งคู่ใช่ไหมเป็นเพื่อนเราทั้งคู่เราก็แบบหวังดีกับทั้งคู่เราก็ไม่อยากให้แบบความสัมพันธ์มีปัญหาหรือว่าก็ไม่อยากให้แบบเป็นเรื่องเป็นราวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมานั่งคิดครับว่าแบบถ้าปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้วแหละเรื่องอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะใหญ่แค่นี้แต่ว่าถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆมันอาจจะใหญ่เท่านี้ก็ได้อะไรเงี้ยผมก็เลยเลือกที่จะลองคุยกับฝั่งหนึ่งก่อนซึ่งเป็นฝั่งที่ทำอะครับ ว่าแบบแก้ไขปัญหายังไงได้บ้างแล้วแบบจะบอกอีกฝั่งหนึ่งไหมอะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็ทำได้แค่ประมาณนี้ครับ เรื่องการตัดสินใจ ต่อไปมันเกิน การควบคุมของเราแล้วครับแบบผมว่าผมก็คงน่าจะทำได้ประมาณนี้
งั้นดีมขอถามตรงๆนะคะคุณเจ้าสัวเคยนอกใจใครหรือว่าเคยถูกนอกใจมาก่อนไหมคะ
โอเคครับถ้าประสบการณ์เรื่องนี้ เคยเจอทั้งสองแบบเลยครับ โอ้จะเล่าทางไหนก่อนดี เอาที่เป็นจุดเริ่มต้นจากเราก่อนละกันคือ เหมือนมันเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาแบบเพื่อนกันสนิทกันอะไรเงี้ยแล้วมันก็เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว จริงๆผมเป็นคนที่มีเพื่อนน้อยเลย <laughs> แล้วพอแบบเพื่อนสนิทสนิทกันมากๆแล้วด้วยความที่นิสัยเราเป็นคนที่แบบชอบเอาใจใส่คนน่ะชอบแบบว่าช่วยคนนู้นคนนี้ชอบ take care คนมันก็เป็นอะไรที่มันแบบรับส่งกันอ่ะมันส่งต่อกันอ่ะอีกฝ่ายหนึ่งได้รับเขาก็ให้กลับคืนมาแล้วก็เราก็เกิดความรู้สึกดีอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้รู้ตัวไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วอ่ะมันก็ไม่โอเคกับคนของเราเนาะมันก็เกิดปัญหาขึ้น ผมก็เลยต้องแบบรื้อระบบทั้งใหม่หมดเลยด้วยการทำให้เขาเข้าใจว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็ ต้องใช้เวลามากๆเลยครับในการที่จะแบบทำให้เขากลับมาโอเคเชื่อใจกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งเรื่องแบบนี้ผมว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันไม่มีทาง100%หรอกเราแค่ต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ครับส่วนเรื่องที่เจอมาก็เป็นตอนเด็กแหละอันนี้เด็กกว่าเคยมีแฟนเก่าครับแล้วเขาก็ชอบแบบไปเที่ยวกลางคืนไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาไปบ่อยมากแล้วเขาก็ไปแทบทุกวันเลยไปไปไปแล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกันแล้วผมก็มารู้ทีหลังว่าแบบไปเพราะว่ามีคนคนหนึ่งชวนไปแล้วก็เขาก็มาส่งมารับมาส่งกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่งมารู้ทีหลัง ก็ช็อกครับแล้วก็ยังพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นั้นอยู่นะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่รอดเพราะว่ามันนั่นแหละอย่างที่บอกว่าแบบพอมันเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วมันกลับมาไม่เต็มร้อยแล้ว ใช่ครับก็เลยคิดว่าเข้าใจ คุณดีมประมาณนึงเลยว่าแบบ มันค่อนข้างหนักแล้วก็เป็นเรื่องที่มันอาจจะจบกับคนคนหนึ่งแล้วแต่ว่าครั้งต่อๆไปมันก็ต้องระวังตัวมากขึ้น ทั้งสองคนนะครับ เป็นคนที่มีความคิดวิธีการจัดการกับปัญหาต่างๆได้ดีทั้งสองคนเลยนะครับในรูปแบบของตัวเองคุณดีมเขาเป็นคนที่ มีความชัดเจนในความคิดของตัวเองอะว่าถ้าเกิดเจอสถานการณ์แบบนี้เขาจะทำยังไง
ดีมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ตอบค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ให้ข้อคิดดีมในบางเรื่องที่ดีมต้องการกลับมาด้วย
คุณฟารีดาก็เป็นคนที่รู้ตัวเองว่าตัวเองชอบอะไรประมาณหนึ่งแค่อาจจะมีปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขเฉยๆอย่างเรื่องการแต่งตัวนะเขาบอกชัดเจนเลยว่าแต่งตัวสไตล์นี้นะแต่เขาอาจจะยังไม่มั่นใจกับปัญหาที่เขาเจอมา
หลายๆอย่างก็ค่อนข้างจะตรงกันอย่างเช่นเรื่องสัตว์เลี้ยงแล้วก็เรื่องการทำงานที่คล้ายๆกันด้วยอะค่ะเขาดูเหมือนเป็นคนที่จะ take care ความรู้สึกคนอื่นมากๆถ้าเกิดแบบเขามีแฟนเขาก็จะแบบเหมือนเอาใจใส่เป็นพิเศษ
พอ ต้องเลือกหนึ่งคนนะครับแล้ว ความรู้สึกมันไม่มีใครที่โดดเด่นขึ้นมาหรือว่าแบบชัดเจนเลยว่าผมจะเลือกคนนี้แน่ๆ
ดีมก็เข้าใจว่าความสัมพันธ์ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันความคิดของเรามันไม่เหมือนกันเขาจะเลือกใครมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาดีมแค่อยากรู้ว่านาทีสุดท้ายของเขาเขาเลือกเพราะเหตุผลอะไร
ผมมาทำความเข้าใจตัวเองแล้วก็จับความรู้สึกตัวเองได้ว่าถ้ามันเกิด สถานการณ์ที่มันไม่ชัดขึ้นมาเนี่ยว่าเราจะเลือกใคร ผมว่ายังไม่ควรเลือกใครดีกว่า ครับ